สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับดูจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Century Golem Edition
Have you any idea why?
เกมนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก The Stronghold นะครับผมที่ สนับสนุนเกมนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดจำหน่ายเกมนี้อย่างเป็นทางการด้วยนะก็เอาเกม Century Golem เนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ คู่มือนะความจริงก็มี 2 ภาษาแหละ ใครที่ไม่เป็นภาษาไทยก็มันก็มีคู่มือภาษาอังกฤษแนบนะครับ ก็ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ราคาคุ้มค่าด้วยนะครับ เกมนี้ Century เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าสมัยก่อนนะเขาเคลมตัวเองว่าเขาจะเป็น Splendor Killer นะ ก็แน่นอนหลายๆ คนน่าจะรู้จัก Splendor เนาะเกมที่ เรียกว่าฮิตติดลมบนมากๆเลยนะครับผ่านยุคผ่านสมัยทุกคนก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ เกมนี้เขาบอกว่าเขาจะมาเป็น คนที่มาฆ่า Splendor นะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้ต้องเรียกว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมอ่ะ มันจะเจ๋งขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
Setup ครับ เดี๋ยวหลักๆแล้วเนี่ยเกมนี้การ์ดจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็จะมีการ์ด golem นะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเก็บหินสีต่างๆเนี่ยเก็บแร่ต่างๆ มาเพื่อสร้างเป็น golem นั่นเองแล้วก็จะได้แต้มนะครับ อย่างเช่นเนี่ยถ้าใช้สีเขียว 2 อัน สีฟ้าแล้วก็สีชมพู 1 อันเนี่ยก็จะได้แต้ม2แต้มเนี่ยสร้าง golem ตัวนี้ได้ก็ว่าไปนะครับ ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นการ์ดแลกเปลี่ยนหินกันนะครับผมก็จะมีการ์ด2แบบนะโดยที่การ์ดแลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปิดมา 6 ใบ การ์ด golem เราจะเปิดมา 5 ใบเสร็จแล้วผู้เล่นคนแรกครับก็จะได้หินสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นหินที่เรียกว่ามี value ต่ำสุดแล้วกัน3ลูกนะครับ ส่วนคนเล่นที่2เนี่ยจะได้ 4 ลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่า 2 คนนะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าที่ 3 ที่ 4 5 จะได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง แต่ที่นี้ผม set up แบบเล่น 2 คนแล้วกัน ซึ่งการเล่น 2 คนเนี่ยครับ เมื่อมีใครคนหนึ่งนะครับเก็บการ์ด golem นะครับหรือสร้าง golem ได้ครบ 6 ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเกมก็จะจบครับ แล้วก็มานับแต้มวันนี้ว่าใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับ นอกจากแต้มวันนั้นแล้วมันยังมีแต้มจากเหรียญด้วยนะถ้าเกิดว่าเหรียญเนี่ยเวลา set up จะวางเป็น 2 เท่าของผู้เล่น นี่เล่น 2 คนไงก็เลยมี4นะครับ2เท่าถูกไหมนะครับซึ่งเหรียญทองแดงเนี่ยจะมีมูลค่า 3 แต้มครับแล้วก็เหรียญเงินเนี่ยจะมีมูลค่า 1 แต้มนะครับเราจะได้เหรียญได้ยังไง เราได้เหรียญเมื่อเราสร้าง golem ตัวนี้ได้ เราก็จะได้เหรียญบนหัวมันนะครับหมายความว่าถ้าเราสร้าง 3 ตัวนี้ก็จะไม่ได้เหรียญเพิ่ม2ตัวนี้มีโบนัสนั่นเอง นะครับก็จะทำให้แบบเหมือนคนมาแย่งอะไรกันตรงเนี้ยมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับเกมนี้ถึงตาเราครับเราจะทำคนละ1 action นะครับผม action มีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นลืมบอกไปนิดนึงเริ่มมาทุกคนจะได้การ์ดเริ่มต้นคนละ2ใบด้วยอันนี้จะเป็นการ์ดแบบว่าพอเราเล่นใบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หินเหลืองมา2อันเนี่ยให้ดูด้านบนสุดนะครับส่วนถ้าเล่นใบนี้เราจะอัปเกรดหินได้2ทีนะครับซึ่งการอัปเกรดหินเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ วิธีเล่นครับเกมนี้เราจะทำ1 action นะครับ action มีอะไรบ้างมาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับอย่างแรกคือเราสามารถที่จะเล่นการ์ดได้ถ้าเราเล่นการ์ดก็จะได้ตามนั้นอย่างเช่นผมเล่นใบนี้ครับปึ้งเวลาเล่นครับก็ทิ้งไว้ด้านหน้าของเรานะเราก็จะได้ตามที่มันบอกได้หินเหลือง2อันเราก็จะหยิบหินเหลืองมา2อันครับ ชึบแต่ดูด้วยนะเรามีหินได้มากสุดแค่10อันเท่านั้นนะครับถ้าเกินก็ต้องทิ้งนะครับ action ต่อไปที่สามารถทำได้ครับนั่นก็คือ action การ หยิบการ์ดเราสามารถหยิบการ์ดได้เอาหยิบการ์ดก่อนแล้วกันซึ่งการหยิบการ์ดเนี่ยครับเราก็จะเลือกจากตรงนี้ว่าเราจะหยิบการ์ดใบไหนนะครับถ้าเราจะหยิบการ์ดใบแรกตรงนี้ครับหยิบฟรีไปเลยนะครับซึ่งแต่ละการ์ดจะบอกอยู่ถ้าเราเล่นการ์ดใบนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนหินสีฟ้า2อันให้กลายเป็นหินสีม่วง2อันนะครับทิ้งการ์ดถ้าเราเล่นการ์ดใบนี้ครับเปลี่ยนหินม่วงอันเดียวให้กลายเป็นหิน4อันเลยนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอาอันไหนหรือถ้าเป็นอันนี้ครับอันนี้จะไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนอันนี้คือได้เลย3อันสมมติผมอยากได้อันนี้แล้วกันผมอยากได้เลยเอามาปั๊มเลยนะครับทำยังไงถ้าหยิบใบนี้ฟรีครับแต่ถ้าหยิบใบนี้เราต้องวางหินสีอะไรก็ได้1อันไว้ในการ์ดที่เราจะข้ามมันเราข้ามใบหนึ่งมาก็เพื่อมาหยิบใบนี้ถูกไหมถ้าผมมาหยิบใบนี้เลยผมก็ต้องข้ามถึง4ใบครับปึ้งปึ้งปึ้งผมจะได้ใบนี้ขึ้นมือมานะครับนี่คือ action การหยิบการ์ดเสร็จแล้วครับอันนี้ก็จะเลื่อนพลืด พลืดเรียบร้อยนะครับต่อไปมาดูการอัปเกรดนิดหนึ่งนะครับมันจะมีการ์ดประเภทหนึ่งที่เรียกว่าการ์ดอัปเกรดเนี่ยเวลาเล่นแล้วเนี่ยเราจะอัปเกรดหินได้2ทีนะครับซึ่งการอัปเกรดหินนะครับเราจะสามารถเปลี่ยนเหลืองให้กลายเป็นเขียวเขียวให้กลายเป็นฟ้าฟ้าให้กลายเป็นชมพูได้นะครับหมายความว่าถ้าผมมีเหลือง2อันผมสามารถเปลี่ยนเหลือง2อันให้กลายเป็นเขียว2อันก็ได้เพราะมันอัปเกรดได้2ทีถูกไหมหรือจะเปลี่ยนเหลืองอันนึงให้กลายเป็นเขียวแล้วเปลี่ยนเขียวกลายเป็นฟ้าอีกทีก็ได้ทำยังไงก็ได้ครับอัปเกรด2ทีนี่คือการอัปเกรดนะครับ ผ่าน action 2แบบแล้วเนาะเล่นการ์ดนะครับถ้าเล่นการ์ดอัปเกรดเนี่ยก็จะได้อัปเกรดอย่างที่ผมบอกไปนะครับหยิบการ์ดก็ วางเพื่อข้ามเพื่อจะหยิบการ์ดใบที่เราต้องการ action ต่อไปคือการ สร้าง golem นะครับถ้าเราจะสร้าง golem เนี่ยเราก็จะต้องมีหินตามที่อยู่ตรงนี้นะครับสมมุติผมมีพอผมก็จะทิ้งตามนั้นไปแล้วก็หยิบการ์ด golem นั้นมาวางไว้ข้างหน้าเราการ์ดอื่นๆมันก็จะเลื่อนแล้วก็เปิดใบใหม่นะครับในกรณีที่เราสร้างตัวที่มีเหรียญอยู่ข้างบนเราจะได้เหรียญไปด้วยสมมติผมสร้างนี้ได้สำเร็จนะผมก็จะจ่ายม่วง3ฟ้า2ใช่ไหมเอาการ์ดนี้มาไว้ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นแต้มให้ผมแล้วเดี๋ยวตอนจบเกมนะคว่ำไว้ก็ได้นะครับ เกมจะจบเมื่อมีผู้เล่นคนหนึ่งครับมีการ์ดเนี่ยครบ6ใบนะครับผมเกมก็จะเล่นไปจนสุดถึงคนสุดท้ายนะครับเมื่อคนสุดท้ายเล่นเสร็จปุ๊บเกมก็ตัดจบเลยหมายความว่าทุกคนเนี่ยก็จะมี turn เท่าๆกันนั่นเองนะครับแล้วมานับแต้มจากเหรียญแล้วก็จากการ์ดนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมสร้างนี้ไปแล้วอันนี้ก็จะเลื่อนปื๊ด และนี้ก็จะเปิดใหม่หมายความว่าในอนาคตมีคนมาสร้างนี้ก็ได้เหรียญนี้ด้วย หรือสร้างนี้ก็ได้เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับผม action สุดท้ายที่สามารถทำได้นะครับคือผ่านคือหยุดพักนะครับเกมนี้จะใช้คำว่าหยุดพักหรือเรียกว่าผ่านก็ได้ ถ้าเกิดเราผ่านครับเราจะได้เอาการ์ดทั้งหมดที่เราเคยเล่นไปเนี่ยขึ้นมือเพราะอย่างที่รู้กันเวลาเราเล่นการ์ดเราต้องทิ้งไว้ข้างหน้าเราถูกไหมทิ้งพอการ์ดเราหมดแล้วเฮ้ยผ่านเพื่อเอาพวกนี้ขึ้นมือ หรือความจริงไม่ต้องรอให้หมดก็ได้ จังหวะที่แบบเฮ้ยเราอยากอัปเกรดอีกรอบก็ขอผ่านกันแล้วกันแล้วตาหน้าก็ค่อยใช้การ์ดอัปเกรดเพื่อเป็นให้เป็นหินสีที่เราต้องการนะครับผมในเกมก็มีแค่นี้เองระหว่างเล่นการ์ดหยิบการ์ดสร้าง golem หรือผ่านนะครับผมแล้วก็เมื่อมีใครถึง 6 ใบเล่นถึงคนสุดท้ายครับแล้วก็นับแต้มจากตัว golem แล้วก็จากเหรียญที่เราได้นะครับอ๋อแล้วก็หินสีต่างๆหรือคริสตัลสีต่างๆเนี่ยก็จะมีแต้มเลยนะไม่นับสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยจะมีค่าเม็ดละ1แต้มนะครับผมก็มารวมด้วยนะแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Century Golem Edition
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
ก็น่าจะมีหลายคนอยากรู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็น Splendor Killer จริงไหมเพราะว่า Splendor ก็เป็นเกมผ่านยุคผ่านสมัยเนาะที่ เป็นเกมที่หาคนโค่นยากนะ เพราะมันเป็นเกมที่เล่นง่าย แล้วก็ใครอยากเล่นก็ได้รวมถึง strategy ที่แบบถือว่าแน่นเลยแบบเกมเมอร์เล่นก็สนุกนะ คนเล่นใหม่ก็แบบประทับใจกันทุกคนนะครับ แล้ว Century ล่ะมันเป็นยังไงนะครับ เอาจริงเนี่ย ผมว่ามันเป็น Splendor Killer ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ใช่ว่ามันจะห่วยกว่า Splendor ผมอะถ้าให้ผมเลือกนะ ผมเล่น Century ผมชอบ Century มากกว่า Splendor สำหรับความเห็นของผมนะ เพราะว่า Century เนี่ยจะเหมาะกับเกมเมอร์มากกว่า Splendor เนี่ยจะเหมาะกับ ผู้เล่นใหม่มากกว่า คือมัน friendly มากกว่าสำหรับ Century เนี่ยมันมีอะไรให้คิดเยอะกว่า Splendor เยอะเลยนะครับซื้อมันกะคล้ายๆกันเนาะ Splendor คือมันหยิบเหรียญแล้วก็ซื้อการ์ดถูกไหมแต่เกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่หยิบสีคริสตัลให้มันตรงการ์ดแล้วก็ซื้อการ์ดนะครับ มันไม่ได้ simple เท่า Splendor คือมันจะต้อง แปลงคริสตัลให้กลายเป็นสีที่เราต้องการให้ได้ก่อนที่เราจะซื้อการ์ดนั่นเอง คือเกมนี้มันไม่ใช่อยากจะหยิบสีชมพูก็หยิบอยากจะหยิบสีฟ้าก็หยิบแต่ว่าเฮ้ยเริ่มมาเรามีแค่สีเหลืองอะแล้วเราจะทำยังไงให้ได้สีที่เราต้องการเพื่อให้ได้ combination ในการซื้อการ์ดที่เราต้องการนะครับแบบนี้ใช้สีเขียวสีม่วงสีเหลืองสองอันอะไรเงี้ยนะครับเราทำยังไงล่ะ เราก็ต้องดูการ์ดแลกเปลี่ยนการ์ดอะไรพวกนี้ครับว่าเนี่ยเอ้ยสมมุติสีเนี่ยเราต้องการสีม่วงกับสีฟ้าใช่ไหมเราก็เฮ้ย เอาการ์ดนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็พยายามอัปเกรดสีเหลืองให้กลายเป็นสีเขียว เพราะว่าขั้นเดียวมันก็ได้สีเขียวมันก็ใช้การ์ดอัปเกรดไป แล้วก็ถึงเวลาก็ใช้การ์ดนี้แลกสีเขียวสามารถให้กลายมานี่แล้วค่อยไปแลกอันนั้นอะไรเงี้ย คือมันต้องดู combo การ์ดด้วย มันไม่ใช่แค่หยิบอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยากที่มันยากกว่า Splendor มันอยู่กับที่ตรงนี้ด้วย รวมถึงการหยิบการ์ดด้วย การหยิบการ์ดมันไม่ใช่อยากจะได้การ์ดอะไรมันก็ได้นะมันไม่เหมือน Splendor ที่แบบ เราอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ อยากจะหยิบเพชรสีอะไรก็หยิบได้อาจจะมีแล้วก็มีส่วนลดต่างๆนานาก็ว่าไป แต่เนี้ยครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆการ์ดเราจะเยอะขึ้นเรื่อยๆพอการ์ดเราเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเม็ดสีต่างๆเพชรสีต่างๆได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง มันก็จะเป็น engine building เนาะพูดง่ายคือมันได้อารมณ์เดียวกับ Splendor แหละ แต่มันมีความลึกลับซับเรียกว่าความซับซ้อนมากกว่า มีความเป็น puzzle มากกว่านะครับ แล้วก็ มันมีเรื่องของการแบบว่าเอ้ย resource management นิดนึงนะ ที่เราจะต้องเลือกว่า เฮ้ย เราจะยอมเสียเพชรเนี่ยเพื่อไปเอาการ์ดไกลๆหรือเปล่า มันคุ้มไหมนะ ถ้าเราจะใบเนี้ยโหเราเสียเพชรต้อง 4 เม็ดนะ หรือเราจะเก็บ 4 เม็ดนั่นไว้มาทำอย่างอื่นดีกว่า หยิบการ์ดแบบว่าฟรีๆไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องตรงนี้มาเกี่ยวข้องด้วยเราก็ต้องคิดดีๆว่าเรา คิดว่าเราได้คุ้มกว่าเสียหรือเปล่า และรวมถึงเพชรที่เราวางไว้บนการ์ดเนี่ย ถ้ามีคนอื่นมาหยิบไปเขาก็ได้เพชรตรงนั้นไปด้วยบางทีแบบเฮ้ยมีเพชรกองการ์ดนี้เยอะไม่มีใครเอาสักทีเราเอาก็ได้นะ เพราะถ้าเราเอาเนี้ยเดี๋ยวเราเอามาเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วเราก็สามารถซื้อใบนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับผม เรื่องแล้วก็เรื่องความเป็น competition เขาเรียกเรื่องการแข่งแย่งชิงดีกันอ่ะเกมนี้มี มันหนักกว่า Splendor ด้วยนะครับผมคือระบบเกมผมชอบมากนะ ชอบระบบเหรียญที่เขาให้มาที่มันอยู่บนหัวการ์ดนะครับเหรียญที่มันอยู่บนหัวการ์ด ไหนๆก็วางกล้องเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับผมคือความจริงเนี่ยมันไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แต่มันมีขึ้นมาทำให้เกมดีขึ้นมาอีกครับมันทำให้เกิดการโลภอ่ะเกิดการแย่งใบเดียวกันอ่ะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ Splendor Splendor เนี่ยเวลาเราหยิบเพชรสีต่างๆ เราก็พยายามดูคนอื่นเนาะพยายามหยิบไม่ให้ซ้ำคนอื่น เพื่อที่เราจะเอาไปเอาการ์ดอีกใบหนึ่งที่มันไม่ต้องกลัวเสี่ยงว่าเราจะต้องโดนแย่งอะไรเงี้ยนะครับยกเว้นจะโรคจิตจริงๆเนาะไปหยิบเพชรซ้ำกับคนอื่นแต่การหยิบเพชรซ้ำกับคนอื่นอ่ะคือหมายความว่าคนอื่นมันนำเราไปก้าวหนึ่งแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยSplendor ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยงในการหยิบเพชรที่มันซ้ำคนอื่นนะครับแต่เกมนี้เนี่ยบางทีเราไม่อยากเลี่ยงเราอยากปะทะแล้วก็การปะทะการที่จะไปแย่งการ์ดใบเดียวกันในเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าคนที่ตั้งเป้าหมายก่อนจะได้เสมอไปเหมือน Splendor คือ Splendor เนี่ยใครตั้งเป้าหมายก่อนสมมติการ์ดเนี้ยใช้ เพชรสีดำ5อัน ใช้เพชรสีขาว2อัน มาถึงไอ้คนนี้มันหยิบเพชรสีดำไปก่อนแล้ว2อันอะไรเงี้ย คนต่อไปจะมาหยิบตามเนี่ยแน่นอนว่าซื้อไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าอีกคนนึงเขานำหน้าไปก้าวหนึ่งก็ต้องไปเอาใบใหม่ถูกไหมแต่เกมนี้ต่อให้เล็งใบเดียวกัน และมีคนนึงเล็งก่อนอ่ะคนที่เล็งตามหลังเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใบนั้นไปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อยากจะได้เพชรอะไรก็ได้ มันขึ้นอยู่combo การ์ดที่อยู่ข้างล่างที่เราหยิบด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่การ์ดบนมือในจังหวะนั้นๆด้วยว่าทำให้เราเนี่ยไปถึงการ์ดนั้นก่อนอีกคนนึงหรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบการแข่งแย่งกันในเกมนี้ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็รวมถึง ถ้าเล่นกันแบบ competitive จริงเกมนี้จะตึงและหนักกว่า แล้วก็มีระบบ punishment ที่โหดกว่า Splendor Splendor เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าโดนแย่ง ไม่ค่อยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจมหรือว่าโดนขัดอะไรมากมายอย่างมากก็แค่แบบได้โดนดองเพชรสีที่เราต้องการ ซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกว่า punishment หรือว่าโดนทำร้ายอะไรขนาดนั้น แต่เกมนี้ระบบ punishment มันโหดมากเลยนะ คือบางทีเนี่ยเราสามารถแลกการ์ดใบนี้ได้นะ เราสามารถแลกการ์ดใบนี้ได้ เรามีเพชรครบแล้วอ่ะ เฮ้ย แต่เรายังไม่แลกเรายังไม่แลกเราไปเก็บเพชรอื่นก่อนเพื่อให้เป็นได้การ์ดอีกใบหนึ่ง และพอเห็นใครก็ตามกำลังจะมาเล็งใบนี้เราก็แลกแม่งตอนนั้นเลยกลายว่าคนที่มันเตรียมเพชรไปแลกใบนี้แล้วอ่ะก็ต้องพยายามเปลี่ยนสีเพื่อไปให้เข้ากับใบอื่นกลายว่าเขาจะเสีย turn ไปเลยเนี่ยเป็นระบบ punishment ที่เกมนี้มอบให้ต้องบอกว่าใครที่ไม่ชอบความ punishment นะใครที่ไม่ชอบความที่แบบโดนตัดโหดๆเนี่ยเกมนี้อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณชอบความแข่งแย่งชอบความแข่งขันนะเกมนี้ผมรู้สึกว่าแข่งขันกันได้มันมากๆเลยนะครับแล้วก็ puzzle ดีมากคือใครชอบเล่นแบบการแก้ปัญหาการทำ combo การ์ดต่างๆนา chain combo เปลี่ยนสีนู้นเป็นนี้เปลี่ยนนี้เป็นนั้นเพื่อให้ได้นี้โป้งพอดีอะไรเงี้ยนะครับเกมนี้มัน satisfy มากมันให้ความรู้สึก อิ่มเอมใจอ่ะเวลาเราทำได้แล้วมันลงล็อกพอดีอะไรเงี้ยเนาะคือมัน satisfy กว่า Splendor อีกนะครับจะถามว่าสรุปง่ายๆคือจะถามว่ามันเป็น Splendor Killer ไหมผมว่าไม่เพราะว่ามันเป็นคนละประเภทเลยแล้วก็ category กลุ่มคนที่เหมาะกับมันเนี่ยต่างกันจริงๆเพราะว่าในร้านเนี่ยผมเคยให้น้องกลุ่มหนึ่งเล่น Splendor เฮ้ยเขาชอบมากเลยแต่พอให้เล่นนี้เขาไม่ชอบเขาบอกคิดเยอะไปอะไรเงี้ยกับอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบนี้มากเลยแต่เขาบอกเบื่อ Splendor แล้วเพราะมันพื้นไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยก็สรุปง่ายๆเลยถ้าคุณชอบเกมแนว Splendor เนาะแต่รู้สึกว่าอยากคิดเยอะกว่านี้อยากตัดกันโหดกว่านี้อยากแบบ อยากทำ combo มันๆกว่านี้ก็แนะนำ Century เลยนะครับและ Century Golem เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับ โคตรดีคือ set up ง่ายมากมันแค่ยกมาปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยเนาะแล้วก็เล่นเลยนะครับในขณะที่ edition ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นคิ้วไม้สีโง่ๆเลยคิ้วไม้ธรรมดาเลยแล้วก็รวมถึงมันไม่ได้มีเป็น tray อย่างนี้มาให้อ่ะก็ทำให้เวลาเล่นเดี๋ยวทีก็ต้องมาเทกองแล้วจะเก็บก็เก็บยากอันนี้เนี่ยเล่นปุ๊บเก็บก็คือเอาใส่ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เอาเนี้ยครับมีฝาปิดนี่ปิดฝา ปั๊บแล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ยใส่เข้าไปในกล่องง่ายไหมเฮ้ยคือแบบกลายว่า edition เนี้ยมันทั้งสวย ราคาถูกกว่าด้วยนะถ้าเทียบกับCentury Version Classic อ่ะอันนี้น่าจะถูกกว่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเรื่องราคานี่ผมไม่สันทัดเลยรบกวนไปเช็คอีกทีแต่ที่แน่คือมันพอๆกันอ่ะสมมุติถ้ามันไม่ถูกกว่ามันก็พอๆกันแหละซึ่งในราคาเท่านั้นแต่ได้ของที่ดีกว่าคือของดีกว่า artwork สวยงามกว่าผมชอบ artwork กว่านี้มากกว่ามันดูเป็นการ์ตูนอ่ะมันดูแบบ friendly มันดูแบบเข้าถึงง่ายอ่ะแล้วก็ set up ง่ายกว่าเก็บง่ายกว่าเนาะเพราะนั้นมันเป็น คืออันนี้เป็น edition ใหม่นะครับ Golem มันจะมี Century Spice Road กับ Century Golem Edition ซึ่ง Golem เนี่ยเป็น Edition ที่มาหลังและเอามาฆ่าตัวแรกคือมันไม่ใช่ Splendor Killer สำหรับผมมันคือ Century Killer มันมาฆ่าตัวแรกเลยก็คือไม่มีเหตุผลเลยนะถ้าคุณยังไม่มี Century ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไปซื้อภาคแรกยกเว้นคุณจะชอบ ความคลาสสิก artwork คลาสสิกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณคำนึงถึงความ lively ความ artwork lively ถูกไหมความเข้าถึงง่าย set up ง่ายเก็บง่ายนะยังไงแล้วก็ของสวยงามคุ้มค่ากว่าเนี่ยยังไงก็ต้อง Century Golem นั่นเองเพราะฉะนั้นครับ Century Golem Edition ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม Amazing ครับคือมันเป็นเกมที่ เก่าแล้วนะ แล้วมันก็ยังอยู่ในทุกยุคทุกสมัย คือมันเพราะว่ามัน ระบบมัน clean ระบบมัน clean มาก แล้วก็รวมถึงมันเป็น puzzle ที่ replayability มันสูง คือมันเป็น puzzle ที่มันสุ่มการ์ดออกมา มันทำให้เราต้องคิดเดี๋ยวนั้นอะว่า เฮ้ย เราจะเล่นท่าไหนดี คือมันไม่ใช่แบบเหมือน worker placement เนาะที่มีช่องมาให้fix fix แล้วเราก็แบบคิดท่าจากบ้านได้อะไรเงี้ย เพราะนั้น replayability ก็สูงด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้เล่นใหม่ก็สามารถเข้าใจมันได้ไม่ยากเลย คือดูคู่มือนะ คู่มือเป็นกระดาษหน้าเดียว กระดาษหน้าเดียวจริงเวลาสอนก็แค่บอกว่า เอ้ย มึงทำได้สี่อย่างอะหยิบเพชร หยิบการ์ด สร้าง golem หรือผ่านเพื่อเอาการ์ดทุกใบขึ้นมือ เนี่ยสอนง่ายมากๆ เพราะนั้นก็เป็นอีกเกมหนึ่งผู้เล่นใหม่สามารถ jump in ได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบคิดอะไรที่มันหลายขั้นตอนเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าคนเล่นบอร์ดเกมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ลองไปหาดูครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับ กับ The Stronghold นะครับผมก็ตั้งอยู่ที่สยามเนาะสยามนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วก็ไปแวะเวียนกันได้นะครับ บอกมาจากช่อง Zemaki ก็ได้เนาะก็จะได้สนับสนุนต่อไปนะครับผมแล้วถ้าอยากได้เกมนี้ครับก็แน่นอนสั่งที่ The Stronghold ได้เลยนะครับ หรือจะสั่งจากร้าน partner ผมก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น มีนมีนบุ๊กเกือบจะมีนวิชละมีนบุ๊กหรือบีวิชนะครับแล้วก็ร้านเล่นโวยาร์ดนะครับที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับผม ก็ไว้ ชอบร้านไหนเนาะชอบ จู่ๆก็คิดอะไรไม่ออก ชอบร้านไหนก็สนับสนุนร้านนั้นนะครับ เพื่อให้ร้านนั้นเนี่ยอยู่ต่อกับเราไปนานๆไปเรื่อยมีเกมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาขายเราเรื่อยๆนั่นเองเพราะถ้าเราอุดหนุนเขาเยอะเนี่ยเขาก็จะมีทุนเนาะไปซื้อเกมใหม่ๆมาไม่งั้นแบบเราก็อาจจะบ่นเอ้ยทำไมเกมใหม่ๆไม่เข้าทีเอาเขาไม่มีงบไปหมุนอะไรตรงนั้นเลยนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม Century Golem นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนผมโดยตรงเนี่ย ก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างๆได้หรือด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่เป็นลิงก์ทั้งของ YouTube และก็ Patreon นั่นเองนะครับ เพื่อสนับสนุนเป็นรายเดือน แล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ผม ผมจะได้จังหวะที่ไม่มีสปอนเซอร์เนี่ย ก็จะมีเกมมารีวิวให้เรื่อยๆเนาะสามารถมีเงินมาซื้อเกมแล้วก็รีวิวให้เรื่อยๆเพราะผมเป็นคนที่ซื้อเกมประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมซื้อเกมได้เยอะคลิปรีวิวมันก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม